เคยได้ยินชื่อ BytePlus กันไหมครับ ชื่อนี้อาจจะเอ่อไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เนาะ แต่เชื่อไหมว่านี่คือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าขุมพลังที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ เคยสงสัยกันเล่น ๆ ไหมครับว่า อะไรคือกลไกที่ขับเคลื่อนบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เจ้าของนวัตกรรมที่ โอ้โห เปลี่ยนโลกไปเลยคำถามนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ แล้วคำตอบก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยล่ะครับ และคำตอบนั้นก็คือ BytePlus ครับ ใช่แล้วครับ บริษัทในเครือของ ByteDance นั่นเอง การเชื่อมโยงนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะปลดล็อกเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย กลไกขับเคลื่อนเบื้องหลัง ByteDance ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ เทคโนโลยีที่เคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับแอปดัง ๆ เนี่ย ตอนนี้กำลังถูกเปิดให้องค์กรอื่น ๆ ได้ใช้งานกันแล้วครับ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปภารกิจของเขาได้ดีมาก ๆ เขาบอกว่าเขาควบคุม ดี เอ็น เอ แห่งนวัตกรรมของ ByteDance เพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างความเป็นไปได้และความเป็นจริง ฟังดูอาจจะยิ่งใหญ่ แต่ถ้าให้แปลเป็นภาษาบ้าน ๆ เลยก็คือ เขากำลังเอาสูตรลับที่เคยใช้ปั้นแอปดัง ๆ เนี่ย มาช่วยให้ธุรกิจอื่นเปลี่ยนไอเดียเจ๋ง ๆ ของตัวเอง ให้กลายเป็นของจริงขึ้นมาได้นั่นเอง เขาใช้คำว่าระบบนิเวศ เอ ไอ Native อืม แล้วไอ้คำว่า เอ ไอ Native เนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ล่ะ เรามาหาคำตอบกันครับ โอเค ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือเหมือนกล่องเครื่องมือ เอ ไอ แบบครบวงจร ลองนึกภาพตามนะครับ ในกล่องนี้มีทุกอย่างที่จำเป็นเลย ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ที่แรงสุดๆ อย่าง จี พี ยู มีโมเดล เอ ไอ ที่ฉลาดฉลาดพร้อมใช้งาน ไปจนถึงเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจสร้างแอป เอ ไอ ของตัวเองได้แบบ โอ้โห รวดเร็วและทรงพลังขึ้นเยอะเลย และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีก BytePlus เขาจัดโครงสร้างบริการทั้งหมดของเขาเนี่ยไว้บน สี่ เสาหลักแห่งนวัตกรรมครับ ซึ่งเป็นเหมือนแกนกลางของทุกอย่างเลย เสาหลักทั้ง สี่ เนี่ยมันทำงานเชื่อมกันหมดเลยนะ เริ่มจากเสาแรกข้อมูลและ เอ ไอ ที่ช่วยให้เราหาข้อมูลเชิงลึกทางธุรกิจ จากนั้นก็ใช้เสาที่ สอง เทคโนโลยีคอนเทนต์มาสร้างประสบการณ์เจ๋งๆ ให้กับลูกค้า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะรันอยู่บนคลาวด์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ และสุดท้ายก็มีระบบความปลอดภัย คอยดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ เอาละพอเห็นภาพรวมของทั้งสี่เสาแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ในแต่ละเสาเนี่ยมันมีเครื่องมือเด็ด ๆ อะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันที่เสาแรกเลย ข้อมูลและ เอ ไอ ตัวแรกคือ BytePlus Model Arc ตัวนี้จะทำให้การใช้งาน แอล แอล เอ็ม หรือ Large Language Model เนี่ยเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยขึ้นเยอะ ต่อมาคือ BytePlus Recommend อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยดี มันคือระบบแนะนำคอนเทนต์อัจฉริยะแบบเดียวกับที่เห็นในแอปดัง ๆ นั่นแหละครับ ช่วยเพิ่มยอดขายได้ดีมาก และสุดท้าย ByteHouse นี่คือคลังข้อมูลขนาดใหญ่บนคลาวด์ที่วิเคราะห์ทุกอย่างได้แบบเรียลไทม์เลย มาถึงเสาที่ สอง เทคโนโลยีคอนเทนต์ โอ้โห อันนี้เรียกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของ ByteDance เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น BytePlus Effects ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในแอป สร้างสรรค์สุดๆ หรือจะเป็นเทคโนโลยี เอ อาร์ ที่ทำให้แบรนด์ต่างๆ สร้างแคมเปญได้โดดเด่น แล้วก็ยังมี BytePlus Voice ที่สร้างเสียงสังเคราะห์ได้เหมือนคนจริง ๆ เลย น่าทึ่งมาก นอกจากนั้นนะครับในหมวดคอนเทนต์เนี่ยยังมีเครื่องมือสำหรับวิดีโอโดยเฉพาะด้วย อย่าง BytePlus Live อันนี้คือเอาไว้สำหรับสตรีมสดเลย แบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายมาก ส่วนอีกตัวคือ BytePlus Video on Demand อันนี้ไว้จัดการวิดีโอที่เราอัปโหลดไว้แล้ว เรียกว่าครบเครื่องเลย ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ดูย้อนหลัง แน่นอนว่าเทคโนโลยีล้ำๆทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งรองรับ และนี่ก็คือเสาหลักที่ สาม ครับ Cloud Infrastructure ไม่ว่าจะเป็นพลังการประมวลผล หรือ Compute ระบบเครือข่ายความเร็วสูง และที่สำคัญคือ BytePlus ซี ดี เอ็น ที่ช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยทั้งเร็ว ทั้งปลอดภัย และเสถียรสุด ๆ และก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายที่บอกเลยว่าสำคัญที่สุด นั่นก็คือความปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็น Shield Suite ที่ช่วยป้องกันข้อมูลแบบครบวงจร Web Application Firewall ที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันเว็บไซต์ ไปจนถึงระบบป้องกันการโจมตีอย่าง DDoS คือทั้งหมดนี้แหละครับที่เป็นตัวสร้างความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจให้กับผู้ใช้งาน พอได้เห็นเครื่องมือทั้งหมดแล้วล่ะ ก็คงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไม BytePlus ถึงมีบทบาทสำคัญในระดับโลก งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่า ว่าสเกลของเขาเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน ประโยคเนี้ยผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยนะ การดำเนินงานระดับโลก ได้รับความไว้วางใจจากผู้นำในอุตสาหกรรม คือการที่แบรนด์ใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลือกใช้เนี่ย มันเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพของเทคโนโลยีได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ และเครือข่ายของเขาก็คือครอบคลุมทั่วโลกจริง ๆ นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์ แล้วก็มีออฟฟิศสำคัญสำคัญกระจายอยู่ทั่วเอเชียเลย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง แถมยังขยายไปถึงยุโรปที่ลอนดอน แล้วก็ตะวันออกกลางที่ดูไบอีกด้วย คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาพร้อมให้บริการลูกค้าได้ทุกที่ทั่วโลกจริง ๆ และทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ถ้าเทคโนโลยีทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรามีในวันนี้ ลองจินตนาการตามดูสิครับว่า พลังของมันจะสร้างอะไรที่น่าทึ่งให้เราได้เห็นอีกในวันพรุ่งนี้ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าติดตามจริง ๆ ครับ